คือเมลอนของกลุ่มเนาะค่ะ กลุ่มหมู่ 3ค่ะ อยู่หมู่ 3เฮาก็เฮ็ดกิจกรรม เป็นปลูกเมลอนเนาะค่ะก็ ปลูกมาก่อนก็คือได้ผลเนาะค่ะเฮาก็ขายให้กันกินในชุมชนของเฮา ในจังหวัดขอนแก่นนี่ล่ะญาติๆพี่น้อง การปลูกเมลอนเนาะค่ะก็สิประมาณ3เดือนเนาะค่ะเฮาก็เก็บเทื่อหนึ่ง ค่ะก็เป็นเมลอนปลอดสารเนาะค่ะก็บ่ได้ใส่สารพิษอีหยัง บ่มี คือกินได้เลยเนาะค่ะ คือปลอดสารเนาะค่ะฉะนั้นแล้วก็ เมลอนในตรงนี้เนาะค่ะก็ถือว่าราคา ก็ดีอยู่เนาะค่ะค่ะเฮาเฮ็ดได้แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนเฮาก็ต้องดูแลจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าการเฮ็ดเมลอนเนี่ย เป็น ที่ศูนย์เรียนรู้นี่เฮาใช้ เฮาสิเน้นบ่ มีสารพิษเนาะค่ะแค่นั้น เป็นหมูป่าที่เฮาเลี้ยงในกลุ่มนี่ล่ะ จ้ะ กิจกรรมในกลุ่มของเฮานี่ล่ะที่เฮาเฮ็ดเกษตรกร ผสมผสานเนาะค่ะของพ่อหลวง